เอาละวันนี้วันสิ้นเดือนนะ31กรกฎาคม เพราะถ้าเรา ทบทวนว่าที่ผ่านมาเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยก็เดือนมหามงคล อาจจะมาก่อนนั้นเดือนหนึ่ง ช่วงมิถุนาแล้วก็ติดมากรกฎา เป็นเดือนแห่งมหามงคล ก็คิดว่าถ้าเราทบทวนดูว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมี กิจกรรมที่เราทำ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรก็เรียกเกี่ยวกับเรื่องประเพณีเรื่องพิธีกรรม เรื่องส่งเสริม ให้ อะไรเข้าใจแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรม หรือว่าตามวิถีชีวิตของ พุทธศาสนิกชน ซึ่งก็มาจากอะไร แรงผลักดัน หรือว่าสิ่งที่ชักนำ อาจจะพูดใช้คำว่า ภายใต้ร่มพระโพธิสมภาร บรมนาถบพิตร ทำให้ประสบนิกร มีโอกาส ได้เข้าสู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้ประพฤติปฏิบัติบ้างในบางส่วน มันเป็นเหมือนกับว่าที่บอกว่าเป็นเดือนแห่งมหามงคล แล้วก็ปีมหามงคล72พรรษา ก็น่าจะ เป็นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคำว่ามหามงคลนั้นหมายถึงว่า สิ่งที่เราร่วมกันทำเป็นเรื่องใหญ่โตเลยเรื่องสำคัญมหาแปลว่าเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ นะมหามงคลปีมหามงคล72พรรษา มันไม่ได้เป็นมงคลเฉพาะในหลวง แต่ว่า มหามงคลอันนี้มันเป็น ให้กับประสงค์นิกรจึงใช้คำว่ามหามงคลคือเป็น มงคลที่สำคัญ สำหรับประสงค์นิกร มงคลแล้วที่แปลให้ฟังครั้งก่อนว่าหมายถึงความเจริญก้าวหน้า ความดีงาม เพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาจึงเรียกว่าเดือนมหามงคลแล้วก็ปีมหามงคล เพื่อสร้างความเจริญ เจริญอะไรจะเดินในด้านความคิดสติปัญญาความรอบรู้ในเรื่อง จิตเขาเรียกเป็นจิตภาวนา เราจะทั่วประเทศ จะมีกิจกรรมอันนี้ตลอดทั้งเดือน ตั้งแต่บรรพชาสามเณร ตั้งแต่บรรพชาอุปสมบทพระภิกษุตั้งแต่กิจกรรมต่างๆเทิดพระเกียรติที่เทิดพระเกียรติน่ะ อาจจะไม่ได้ ในหลวงท่าน อาจจะไม่รับผลตรงนั้นแหละเพียงแต่ว่าผลที่ได้คือใครก็คือคนที่ประพฤติปฏิบัติตาม คนที่ทำพิธีเทิดพระเกียรติคนที่ร่วมกิจกรรมบรรพชาคนที่ร่วมกิจกรรม บรรพชาอุปสมบทแล้วกิจกรรม ต่างๆที่ใช้คำว่ากิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินั่นแหละมันได้คนทำทั้งนั้น ได้คนทำทั้งนั้นเลย นั่นแหละจึงบอกว่าเป็นเดือนมหามงคล ปีมหามงคลในหลวงท่านมีความสุขอยู่แล้วโดยปกติเพราะท่านอยู่ความสมบูรณ์พร้อมคำว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยพระราชาก็คือผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยกามคุณห้า มีความเพียบพร้อมยศ ลาภ สรรเสริญสุข แล้วก็ทรัพย์สลึงคาร นั่นคือความเป็นพระราชาเป็นพระมหากษัตริย์ท่านเพียบพร้อมอยู่แล้ว แต่พระสงฆ์นิกรก็สามารถได้อยู่ภายใต้ร่มพระบารมี เรียกว่าใต้ร่มบรมโพธิสมภารก็ด้วยการ เดินเข้าสู่แนวทางที่ใช้คำว่ามหามงคล ร่วมปฏิบัติร่วมกิจกรรม มันก็ได้เห็นไหมนี่คือ ใครละเป็นอุบายวิธีของคนโบราณ งานเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็เป็นอุบายกุศโลบายของ ผู้ปกครองประเทศ ที่เล็งเห็นว่า ต้องให้ประสงค์นิกรหนึ่งแหละสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันนั้นสำคัญอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้จากนั้นอย่างที่อาตมาพูดนั่นแหละ มันลึกซึ้งไปกว่านั้นบางทีหลายคนอาจจะ ไม่รู้ตัวด้วยเลยว่าเราได้เข้าสู่เส้นทางอันนี้ซะแล้วนะอาจจะไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเราทำตาม หน้าที่ แล้วก็ทำตาม กิจกรรมที่ต้องทำแต่ว่ามันได้แล้ว โดยที่ไม่รู้ตัวเห็นไหม นั่นแหละก็กุศโลบายเป็นวิธีคิดของบรรพบุรุษแต่โบราณว่าจะทำยังไง ดึงคนให้สามารถ โอนเอียงมาทางนี้ให้ได้โดยที่อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ รู้ตัวก็เมื่อสายไปแล้ว โอ้เข้าใจไปแล้วแต่สบายใจไปแล้วมีความสุขไปแล้วเห็นไหม มันมีความรู้สึกได้อะไรเยอะแยะเลย อันนี้ นะก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราวันนี้ก็สิ้นเดือนแล้ว ก็คงจะสิ้นสุด งานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ในช่วงเดือนมหามงคล ส่วนเรื่องโครงการบรรพชาอุปสมบทก็จะสิ้นสุดในวันที่3สิงหาคม นะก็เป็นการสิ้นสุดโครงการ อันนี้ก็ต้องอนุโมทนากับ ทุกคนนะที่เป็นประสบนิกรของในหลวงแล้วก็ได้ทำตามนั้น ขอให้บุญกุศลแล้วก็สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงสนองตอบกับญาติโยมทุกท่านทุกคน ด้วยกันเจริญพร